สวัสดีค่ะ ในช่วงระยะ 2 วันนี้สภาพอากาศบริเวณประเทศไทยตอนบนก็จะคลายความร้อนลงแล้วนะคะ แล้วก็มีข้อแนะนำให้ดูแลรักษาสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง ในขณะที่บริเวณภาคใต้ต้องระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก และชาวเรือบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ควรที่จะหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน โดยเฉพาะเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งไปจนถึงวันศุกร์นี้ค่ะ โดยในระยะ 2 วันนี้นะคะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนนั้นจะมีอุณหภูมิลดลงตั้งแต่ 1-3 องศา และจะมีกระแสลมแรงด้วยนะคะ สาเหตุเพราะว่ามวลอากาศเย็นค่อนข้างแรงที่แผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะ แต่ว่าสำหรับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนั้นยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนขึ้นได้บางแห่งนะคะ ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้ระยะนี้ก็จะมีฝนตกหนัก และทะเลคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างค่อนข้างจะแรงนะคะ จากกระแสลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมค่ะส่งผลให้บริเวณอ่าวไทยตอนล่างนี้จะมีคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตร จุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะคะ แต่ว่าหลังจากผ่านพ้นวันพรุ่งนี้ไปแล้วค่ะ ในช่วงตั้งแต่วันศุกร์ไปจนถึงวันอังคารหน้านะคะ ก็จะมีสำหรับมวลอากาศเย็นที่แผ่ปกคลุมนี้ก็จะเริ่มมีกำลังอ่อนลง ส่งผลให้บริเวณประเทศไทยตอนบนนั้นจะเริ่มมีอากาศร้อนขึ้นนะคะ ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นฝนก็จะลดลงค่ะ รวมไปถึงคลื่นลมก็จะมีกำลังอ่อนลงไปด้วยนะคะแล้วกลับมาดูอากาศรายภาคใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้กันค่ะ เริ่มจากพื้นที่ภาคเหนือนะคะ ช่วงนี้บริเวณภาคเหนือจะมีกระแสลมแรง และก็จะมีฝนประมาณ 10% ของพื้นที่สำหรับอุณหภูมินั้นจะลดลงมาตั้งแต่ 1-3 องศานะคะ โดยอุณหภูมิเฉลี่ยจะอยู่ที่ระหว่าง 16-36 องศาเซลเซียสค่ะไปต่อกันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงนี้อากาศเย็นในตอนเช้ามีกระแสลมแรงด้วยนะคะ อุณหภูมินั้นคาดว่าจะลดลงมาอีก 1-2 องศา อยู่ที่ระหว่าง 16-33 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนที่บริเวณภาคกลางและกรุงเทพปริมณฑลระยะนี้ก็มีกระแสลมแรงนะคะ อุณหภูมิก็จะลดลงเช่นกันค่ะ ประมาณ 1-2 องศา โดยภาคกลางนั้นจะมีอุณหภูมิระหว่าง 22-35 องศาเซลเซียสนะคะ ส่วนที่บริเวณกรุงเทพปริมณฑลก็จะมีอุณหภูมิระหว่าง 23-36 องศาค่ะ ภาคตะวันออกระยะนี้ก็มีกระแสลมแรงนะคะ อุณหภูมิจะลดลงประมาณ 1-2 องศา อยู่ที่ระหว่าง 22-35 องศาเซลเซียสสำหรับทะเลนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะคะ ห่างฝั่งออกไปคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ปิดท้ายพื้นที่ภาคใต้นั้นจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ 30% ของพื้นที่นะคะ โดยทางด้านฝั่งอ่าวไทยนี้จะมีลักษณะของฝนตกหนักค่ะ อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง 23-35 องศาเซลเซียสด้านฝั่งอ่าวไทยนี้ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะคะ แต่บริเวณตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปคลื่นลมแรงคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ ส่วนทางด้านฝั่งอันดามันจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ กลับมาติดตามข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ